สกรระดับตำบลบ้านหลุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านหลุม อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจีรวรรณจันทชัย ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองสุโขทัย โดยมีนายอุดมศักดิ์ชูยิ้ม เป็นครูประจำสกรระดับตำบลบ้านหลุม มีนายอำนวยพุทธทอง เป็นประธานคณะกรรมการสกรระดับตำบลบ้านหลุม ปรัชญาศูนย์ดิจิทัลชุมชนบนวิถีเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับตำบลบ้านหลุม จะจัดการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง พร้อมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ในสังคมดิจิทัลบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ พึ่งตนเอง เอกลักษณ์ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน คนพอเพียง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ มีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
มาถอดบทเรียนของอาชีพนักแสดง โดยใช้แผนผังความคิด โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักการ สอง สาม สี่ สาม
สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรระดับตำบลบ้านหลุม ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนดีมีความสุข การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย
วันนี้เราได้เรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับผักอินทรีย์
ใช่ เดี๋ยวเราจะนำความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนในห้องด้วย
ไป
ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีการทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำเนียบแหล่งเรียนรู้ มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง
พวกเราสกลระดับตำบลบ้านหลุม ยินดีต้อนรับและให้บริการ